แจกสูตรทำ overnight oat ง่ายๆ สาย healthy สายมือใหม่ อยากกิน overnight oat ต้องลองสูตรนี้เลยค่ะ โดยวัตถุดิบที่เราใช้นะคะ ก็จะมีข้าวโอ๊ต Quaker โยเกิร์ตรสธรรมชาติ นมแอลมอนด์ เมล็ดเจีย แล้วก็ถ้วยสำหรับใส่ข้าวโอ๊ตนะคะ อันนี้เราซื้อมาจากแอปส้มเลย ขั้นตอนนี้นะคะ เราทำการตวงข้าวโอ๊ตค่ะ เพื่อจะได้ปริมาณที่เหมาะสมนะคะ ต่อมานะคะเราก็จะทำการเติมนมลงไปค่ะ โดยนมที่เราใช้นะคะเป็นนมแอลมอนด์ จากนั้นก็คนให้เข้ากันค่ะ สิ่งที่ใส่ต่อมานะคะ เป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาติค่ะ อย่างที่ใส่ต่อมานะคะ ก็เป็นเมล็ดเจียค่ะ ของเหล่านี้นะคะสามารถซื้อได้ที่แอปส้มเลยค่ะ เราจะพิกัดของไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันค่ะ ต่อมานะคะก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ เราสามารถนำผลไม้ที่เราชอบหรือว่าถั่วต่างๆนะคะ ใส่ลงไปในข้าวโอ๊ตได้เลยค่ะ รสชาติดีมากเลยค่ะ ลองทำตามกันเยอะๆนะคะ อร่อยมาก